สวัสดีครับผมคุณพ่อเซียนประมวลครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปกินข้าวแรงเราไปพ่อ
กินหัวก็อิ่มเนี่ยครับ
โอ้บ่ได้ติดต่อกันโดนไหมพ่อเนาะโอ้ยตั้งแต่
ครับ ครับ
ปีนี้ว่าในโทรหาจักเถื่อ
ผมก็ว่า ผมก็ว่าติดต่อไปอยู่ผมก็เลย ว่าเด็กผู้นั้นมาเอาผู้นี้มาเอาก็เลย ซ่อมรถน้ำก็เลย บ่มีค่อยมีเวลาปานใดช่วงนี้แต่เนี่ย
ครับ เอ้าโอ้ยุงมันบ่พ่อ
ครับ ครับผม
เอาเราเฮ็ดจังไดสิมีเวลาคำนวณตัวเลขซั่นน่ะ
ได้ครับได้ได้ผมเฮ็ดผมเฮ็ดกลางคืนครับ
ครับ
ครับผม
โอ้วันนี้คำนวณไว้แล้วไปพ่อ
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วแม่นบ่โอ้ตั้งแต่ให้ว่าเดี๋ยวเดือนนี้มันเมษาจะเข้าพฤษภาแล้วปีนี้ผมยังบ่ได้โทรหาบ่จักเทื่อ
ครับ ครับ ครับเพราะว่า มันผิดไปแล้วล่ะสองวันวันนี้ตลอดปีพุ่นละปีใหม่พุ่นละก็จะผิดอีก
อืมอ๋อปีนี้ปีนี้นี่ผิด สองเทื่อแล้วแม่นบ่พ่อ
ผิดสองเที่ยแต่ก็ขึ้นปีใหม่เป็นขึ้นหกหกหกที่แรกคุณ
สองงวด
เพราะว่ามันมันผิดเนี่ยมันสิปีหนึ่งมันสิผิดอยู่สองงานนะครับ
ครับ โอ
ครับบางทีมันก็นี่มันมันผิดผิดสองงวดติดเลย
้ ตอนต้นปี
ครับ
หลังจากนั้นมาเข้ามาทุกงวด
ตอนขึ้นปีใหม่ ครับเข้าทุกงวด
โอ้ โอ้ยผมเสียดายเด้บ่ได้ เอ๊ะจังได
งวดก่อนน่ะผมก็ฟันงวดก่อนผมก็ฟันหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
ครับ
<laughs> เลขล่าง
งวดที่ผ่านมาเนี่ยฟันเจ็ดตัวเดียวเลขล่าง
ครับฟันเจ็ดฟันฟันหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
โอ้ฟันหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
มันมาออกตัวกลับ ครับ
โอ้ยออกตัว
มันมาออกตัวกลับ
ออกตัวกลับกับเข่าคือเก่าพ่อ
ครับ
โอ้เอาแล้วงวดงวดนี้เป็นยังไงพ่อแนวทาง
งวดนี้ หลักสิบบนนี่ ฟันสี่ก็หกนะครับ
สิบบนสี่กับหกวะพ่อ
ครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบาทนี่ ผมก็คิดได้คิดดีบ้าโทรหาคุณพ่อเซียน
โอ้สิบไอ้สิบล่างสิบล่างครับสิบล่างว่าสิบบน
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม จังว่าคิดได้คิดดีโทรหาคุณพ่อเซียนม้วนมึงก่อนนะบ่ได้โทรหาแล้วโดดแล้วว่าซั่น
ฮัลโหลครับ
ครับผมได้ยินบ่พ่อ
ฮัลโหลครับ
ครับผมผมผมได้ยินอยู่ดิพ่อได้ยินผมบ่
ได้ยินครับสิบสิบล่างนี่สิบล่างนี่ฟันสี่ก็หกนะครับเด้อ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงพอแป๊บนึงครับสิบล่างสี่กับหกเนาะ ครับผม จับ
บัดนี้บนนี่ อันจับคู่นี่มีอยู่ เดี๋ยวนะครับเด้อเปิดเบิ่งก่อน
จับจับคู่จับคู่ล่างก่อนได้อพ่อเด้อเพราะว่าเขาเอาสิบล่างไว้แล้วเมื่อกี้นี่
ครับสิบล่างนี่สี่กับหกก็ให้เน้นสี่นะครับเด้อ
เน้นไปที่สี่ครับผม
ครับเน้นเน้นไปที่สี่ ฟันเลยล่ะสี่นี่
ครับ
บ่พลาดเลย
ครับพ่อ
ครับผมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อที่กำลังเบิ่งไอ้ที่ตัดไว้แล้ว มันหลายใบเนาะ
ครับ
ตัดไว้แล้วนี่ ตัวตัวอันนี้เดี๋ยวจะบอกก่อนนะสี่สอง
ครับผม
สี่สองแล้วก็สี่เก้าครับ
สี่เก้าเรายังอีกพ่อ
แล้วก็สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ด ครับผม
ครับ
ครับพ่อ ว่าต่อเลย
นั่นแหละครับตัวนั้น ครับ
โอ้เท่าเท่านี้บ่
ตัวนั้นล่ะบาทนี้ก็ หลักหกเลยครับเด้อ
ครับผม
หลักหกนี่มีอยู่ ไอ้เนาะบ้านนี้เนาะนี่เออคนละหนา
<laughs>
ว้ายนี่เป็น
ใจเย็นๆพ่อค่อยๆหาครับผม
ใจเย็นครับ
แนวโทรมาว่าได้ให้ตั้งตัวเนาะว่าได้ให้เตรียมตัวเลยเนาะ
ครับก็ได้ตั้งตัวครับจะได้ตั้งตัวผมจะได้จับไห้ตะเวนผมไง
<laughs>
ครับผม หลักหกเลยมีหกสองครับ
หกสองครับผม
หกสามครับ
หกสาม ครับ
หกสี่
หกสี่
เท่านั้นแหละครับ
ครับผมก็คือหลักสี่สามหางหลักหกสามหางนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาบัด
วันนี้ บนนะครับเด้อ
ครับผม
บนนี่ ฟันสามตัวเดียวเลย
โอ้สามหลักสิบ
มีสามสามศูนย์
เดี๋ยวนะพ่ออ่าบนนี่เอาเป็นวิ่งมันว่าพ่อบ่มันเป็นหลักสิบหลักหน่วยมันบ่
กับสามหกครับ
เดี๋ยวพ่ออันบนพ่อนี่ให้สามเม็ดเดียวจับหลักบ่พ่อสามนี่
สามเม็ดเดียวเนี่ยผมจับลักให้นี่ครับ
หลักสิบเนาะ
ลักลักลักสิบครับลักสิบครับ สามตัวเดียวลักสิบเลยครับ
ครับผมจับคู่พ่อ อุ้ย
ฮัลโหลครับคือตัดไปเหรอครับ
สัญญาณโทรศัพท์ผมบ่ดีพ่อจักเป็นจังไดแมน
ครับ
เอาบัดนี้มาฮอดหลักสิบบนสามแล้วพ่อจับคู่
ครับ ครับ สามศูนย์ครับ
สามศูนย์ครับผม
ครับ สามหกครับ
สามหก
สามเก้าครับ
สามเก้า
สามแปดครับ
สามแปด
กับสามหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับมีอยู่ห้าชุดครับ
บนนี่หาชุดฟันตัวใดพ่อบัดนี้ครับ
อันนี้อันนี้บนย่างเดียวเลยครับเนี่ย
ครับผมบนอย่างเดียวสิบบนฟันสามเลย
ครับ ครับ ครับฟันสามครับฟันสามหลักสิบฟันสามเลย บ่ต้องกลับ รับรู้ ถ้า
<laughs>
ถ้าจะพูดผู้เมียว่ากลับรู้ว่านั้นไม่ใช่ตับ
มีเสียงแทรกเข้ามาว่ากลับโลดว่าซั่น
ครับ ครับ มันจะตับแต่คือว่างหันเท่านั้น
<laughs> บ่ โอ้
ว่างหันเขาฟัดหนึ่งเจ็ดตัวเดียวเขามาเอาผู้เขาไปกลับเขาก็ได้อยู่ครับ
ครับ พ่อฟันล่างเขางวดเมื่อนี่เขาล่างอย่างเดียวมันว่าพ่อบนเขาวะ
บน บนกับเขาครับ
งวดที่ผ่านมานี่มันบ่เข้าตัวตรงบ่พ่อ
ครับ เขาตัวตรงครับ
อืม <laughs> เอา
ว่าเมื่อไอ้ฟันไปเลยสามศูนย์ครับ
ฟันสามศูนย์
สามเก้านะครับเนี่ย
สามศูนย์กับสามเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวฟันมัน
ครับผม ในส่วนบนนี่พ่อฟันเม็ดใดพ่อ
ครับผม ไหนครับ
บนนี่ฟันซีหยังครับ
ไอ้ลักร้อยนะครับเด้อ
อันบนเอ่อตัวสองตัวบนนี่พ่อฟันตัวใดครับ
สองตัวบนน่ะฟันสามศูนย์ครับสามเก้าครับ
อ่าอ๋ออ๋อลืมครับล่างพ่อลืมลืมผมล่ำผิด
ล่างอ่ะ
<laughs> ล่างว่าใดล่างล่างฟันตัวใดพ่อ
ล่างนี่
เพราะว่าติดซีมีอยู่สี่หางเนี่ยพ่อ
ครับมีสี่หางไง มันมีตัวใดแน่บ้างหันนะ
สี่สองสี่เก้าสี่เจ็ดแล้วก็หกสี่พ่อ
ครับ ให้ฟันสี่สอง
บ้า ฟันสี่สองเอามาโลดสี่สองนี่
สี่สองครับหกสองนะครับเด้อ
โอ้ถ้าติดหกคือหกสองให้ว่าพ่อ
ครับผม
สิว่าจับสองนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเอาบาดนี้หลักร้อยบ่พ่อหลักร้อย
หลักร้อยนี่ ให้ฟันไปที่หกครับ
เม็ดเดียวเลยบ่พ่อ
ครับผม
โอ้ย ฟันแบบมัน
ฟันไปที่หกเดียว
ใจเลยตัวนี้ครับ
งวดงวดที่แล้วมาเนี่ยผมฟันไปที่เก้าเม็ดเดียวเฮือน
ลักร้อยเนี่ย
ครับผมซื้อเก้าหกหนึ่ง เก้าหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งเนาะงวดที่แล้ว
อืม <laughs> เกือบแตกตัวนั้น
ครับ
ครับ เม็ดเดียว
อันนี้เนี่ยเงินศูนย์หกกันบ่มัก
ครับ
แต่ว่ามักมามักหกหนึ่งหนึ่งหก
<laughs> แต่ว่าพ่อจับชุดให้อยู่จำบ่จับคู่ให้อยู่มันบ่หกศูนย์ศูนย์หก
ครับจับครับ
แต่ว่าเจ้าของคันบ่มักจับไปตามสูตรเรื่องสั่นบ่ครับ
ครับผม
อืม โอ้
เพราะว่า หวยผมนี่เลขล่างเนี่ยถ้ามันออกมันออกตรงๆเลยครับส่วนกลับมันนี่ออกหน่อยงวด
น้อยมากๆที่จะออกตัวกลับมันบ่พ่อ
ตัวกลับ ครับ
งวดต้องหันงวดต้องหันตับแตกตีหนึ่งเจ็ด
ครับครับจับแจกบ่ได้กลับมันออกเจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่งผมซื้อหนึ่งเจ็ด เลขล่างผมซื้อผมซื้อเก้าหนึ่งหกเนาะ
สามตัวซื้อเก้าหนึ่งหกออกเก้าศูนย์หกตี
ครับ ครับเลขเลขบนน่ะผมซื้อเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหก
อ้าว ครับ
ว้ายออกมาเห็นหน้าทีวี
<laughs>
อันนี้หมวงมัวให้พวกเขาเจ้ามาเอาพวกเขาเจ้าขี่รถมาเอา เขาเจ้าก็เอาไปซื้อกะ ลางคนก็บ่กลับคือกัน
ครับ
แล้วผมมาเอาเอาตรงๆเลยเด้อเลขมันบ่ออกกลับหรอกเถอะว่าน่ะ
ครับเพิ่นก็จัดตามที่พ่อบอกเลยเห็นบ่
ครับผู้ใดก็ซื้อหนึ่งหกก็หนึ่งเจ็ดแล้วหนึ่งหกนี่มาบุญน่ะหรอก
เออเอาตัวพ่อฟัน
เจ็ดเนี่ยมาบ้านหรอกว่าน่ะฟันไหนเลยงวดว่า
ครับ อืม
เอาหลักร้อยใส่เนี่ยเอาเก้าเด้อน่ะหรอก
ครับ
เก้าหนึ่งหกก็น่ะหรอกโอ้ย
<laughs> เอาก็บ่เป็นหยังพ่อเลขพ่อจับให้มันก็ยังมันก็เข้าอยู่แต่ว่าตัวฟัน ตัวเจ้าของเน้นเจ้าของมักมันบ่เข้าซื่อๆเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างปานนั่นตัว
มันชุดเต็มมันมีอยู่เก้าตัวนะชุดเต็มมันน่ะ
ครับ
ครับ ชุดเต็มมันนี่มีอยู่ แต่ละหลักนี่มันมีอยู่หลักละเก้าตัว
ครับ โอ้แสดงว่าแต่นี่ผมได้ชุดตัดแล้วมันบ่นี่พ่อ
ครับตัดแล้วครับ
ตัดแล้วเนาะเหลือสามหางเนี่ยเอา
ครับ ก็
คืออยู่
ลองเขียน ลองเขียนชุดเต็มไปเบิ้ง
ครับ
เขียนชุดเต็มไปเบิ้งดูมันจะเข้าดูปอ
โอ้ชุดเต็มบ่พ่อ
ครับชุดเต็มแต่ละชุดนี่แต่ละล็อกนี่ เพราะว่ามันเข้างวดครับล็อกผมนี่ล็อกละเก้าตัวนี่ถ้าถ้าเลขเด่นตัวใดปุ๊บจับล็อกนั่นเก้าตัวนี่มันจะตรงเพียงตรงเพียงเลย
อืม ครับ อืม
มันเป็นล็อกละเก้าตัวบนบนก็เก้าตัวล่างก็เก้าตัวนะแต่ละล็อก
ครับ
พอได้หลักสิบมาปุ๊บจับนี่ปุ๊บมันจะตรงเพียงเลยครับ
ครับ
ออกกลับนี่มันจะออกส่วนหน่อย แต่ว่าเลขคู่มือนี่มันก็เลขคู่มือนี่มันก็ยากเนาะมันบ่คือแต่ก่อน
น้อยมากมากติ ครับ
ถ้าเป็นจังแต่ก่อนเนี่ยหวายบ่พลาดแหละมีตะโปะตะโปะเลยแหละ
ฟันโปะฟันโปะรถติครับ
ถ้าสมัยผมอยู่กรุงเทพผมถือคักตัว
ครับ
เอาบรรยายเป็นฟัง อย่าว่าอย่าเพื่อเด้อว่าท่านว่า
อืม <laughs> อันพ่ออยู่อำเภอหยังก่อนฮึ
ผมมาเพื่อพี่ไม้ครับ
พี่ไม้แม่นบ่โอ้อยู่อยู่ใกล้เส้นมิตรภาพบ่พ่อ
ครับเส้นมิตรภาพเลยครับเส้นลงน้ำตาลเลยครับ
อืม อำเภอพิมายติ
ครับอันนี้ก็พูดแล้วเขาเขาไปซื้ออยู่ร้อยเอ็ดพูดแล้วครับเลขผมเดี๋ยวนี้
ครับผม
ไอ้หมูลูกหมูหลานเขามาเอาไปเนี่ยเขาคนร้อยเอ็ดเขามาได้เนี้ยได้มาได้ก็หลานผมเขาก็เอาไปซื้อ ทั้งร้อยเอ็ดทั้งคุณอ่ะเขาก็ไป ซื้อไว้
ครับ เอาลองเบิ่งพ่อตัวเลขพ่อนี่มีตัวผมมักน้ำหลายตัวอยู่ดิพ่อ
ครับลองเบิ่งครับเป็นตั้งไหนก่อนหน้าเดี๋ยวสิตั้งลำให้ดีๆก็
ครับผม
โทรมาตั้งเงินจังน้อยผมจะตั้งลำเย็ดไว้ให้ถ้ามันเข่าตรงผมขอให้เข่าตรงขอให้
ครับ
เอฟซีดังๆทุกคนนั่นแหละครับ
ครับผม
ให้ร่ำให้รวยให้ มีบุญวาสนาให้มีเงินมีทองกันทุกคนนั่นแหละลองเบิ่งครับมันตุ่มงวดนี้กับงวดหน้าเดี๋ยวผมจะตัดไว้ให้ดีๆแต่ว่า
ครับพ่อครับ
ผมเฮ็ดผมก็สินั่งเฮ็ดแต่ยามมื้อแลงเพราะว่ากลางวันผมก็ซ่อมรถ
ครับ
ครับทั้งซ่อมรถใหญ่ทั้งซ่อมมอเตอร์ไซค์มันหลายอย่าง
โอ้เอาสุด เป็นเอาสู้สร้างตัวนี้เป็นสู้สร้างตัวนี้
แต่ก่อนผมอยู่แต่ก่อนผมก็อยู่กรุงเทพพุ่นล่ะครับผม ร่างกายบ่สมบูรณ์ผมก็เลยย้ายกลับมาอยู่บ้าน
<laughs> ครับ
ครับมาอยู่ตรงนาเวลาอยู่ตรงนาลมเย็นสวยๆอยู่พี่ล่ะ
ครับ
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่พี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าสามนั่นมาบนแน่นอน
ผม สามมาบนแน่นอน
ครับฟันบนเลยตัวเดียวสามมันเลขวิ่ง
ครับ โอ้ยสามสามศูนย์
เลข ล่างนี่ฟันสี่
ครับ
ให้หนักสี่ไว้เด้อ
สามมาสี่กับสี่ สามหางแค่นี้เข่าแล้วพ่อขันมันสี่มาอีหลีสามหางนี่เข่าแล้วสี่สองสี่เก้าสี่เจ็ดนี่
ครับผม
เข่าแล้ว ครับเอาโอเคครับพ่อครับเดี๋ยวก็สั้นสีรบกวนพ่อซ้ำนี่แหละสิได้พักผ่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับผม